สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับนะครับรายการ M-TECH Update ครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมวันนี้เรามาติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียนะครับโครงการหอพักนะครับข้างม.ธรรมศาสตร์นะครับรังสิตนี่เองครับ โครงการทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 84 ห้อง โดยเลือกใช้ถังบำบัดของ M-TECH เนี่ย2ใบนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเลือกถังบำบัดเขาเลือกกันยังไงนะครับโดยหลักการทั่วไปเนี่ยการเลือกถังบำบัดน้ำเสียเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยนะครับในหลักการทางวิศวกรสิ่งแวดล้อมเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเขาจะตีปริมาณการใช้น้ำเสียต่อวันเนี่ยคือ200 ลิตรต่อคนต่อวันนะครับใช้ปริมาณ200 ลิตรต่อคนต่อวันนะครับแล้วโครงการหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด 84 ห้องนะครับทั้งหมด 84 ห้องเนี่ยเราก็สามารถคูณเข้าไปได้ครับคูณจำนวนคนแล้วคูณจำนวนลิตรเข้าไปได้นะครับถ้าเกิดคิดง่ายๆนะครับคิดแบบหลักการง่ายๆคร่าวๆทั่วไปนะครับผมโดยที่เราสามารถเลือกถังบำบัดได้ด้วยตัวเองเลยเนี่ยเราก็ 84 ห้องเนี่ยเราก็ตีไปว่า 1 ห้องเนี่ยพักอยู่ 2 คนนะครับ1ห้องเนี่ยเราพักอยู่ 2 คนแล้วก็ 2 คนเนี่ย1ห้องแสดงว่า 2 คนก็คูณ 200 เข้าไปนะครับ284 คนก็จะได้จำนวนลิตรออกมานะครับผมก็จะได้จำนวนลิตรออกมาแล้วนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเราเลือกใช้ถังเนี่ยเป็นถัง 25 คิวที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็นรุ่น Max 25 QSF นะครับผมเป็นถังบำบัดน้ำเสียไร้อากาศนะครับเป็นถังบำบัดน้ำเสียไร้อากาศซึ่ง คุณภาพน้ำเสียนะครับค่า BOD ที่ออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ 90 นะครับมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับผม โครงการนี้เป็นโครงการของหอพักอาศัยนะครับเราก็เข้ามาสำรวจนะครับออกแบบนะครับแล้วก็รับติดตั้งนะครับเข้ามาสำรวจออกแบบรับติดตั้งพร้อมจัดส่งนะครับถึงหน้างานเลยนะครับแล้วก็มีทีมช่างมีทีมวิศวกรนะครับเข้ามาดูแลนะครับผม จุดติดตั้งของที่นี่ก็จะมีอยู่ 2 จุดนะครับจะมีจุดด้านหลังที่ผมเห็นแล้วก็อีกจุดด้านหนึ่งจะอยู่อีกด้านข้างตึกนะครับตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังทำงานอยู่เลยนะครับทีมฝ่ายช่างของเรานะครับหลังจากอันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เรารอทรายนะครับที่เหลือเราก็จะกลบทรายด้านรอบบ่อหมดแล้วเราก็รอทรายพอทรายมาลงนะครับเราก็จะเดินท่อนะครับแล้วก็จะคืนพื้นที่นะครับปิดฝากบเกียร์นี่คือเป็นทีม M-TECH รับทำทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับเดี๋ยวผมอาจจะพาไปดู การติดตั้งหรือแนะนำไอเดียดีๆเกี่ยวกับการเลือกใช้ถังเก็บน้ำถังบำบัดน้ำเสียครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ